เตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาดู คู่โต๊ดบนหรือสองตัวบนนะคะ งวด สิบหก ธันวาสองห้าหกห้า หลุดนะ อามัดอันนี้ของงวดวันที่ สามสิบ ธันวาสองห้าหกห้า นะ คู่โต๊ดบนหรือสองตัวบนนะคะ หวยมีเข้ามีหลุดนะ อย่าว่ากันนะคะ แต่บอกได้เลยว่าสูตรนี้เดินดีมากเลยนะ อืม นี่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ช่องเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นช่องหวยนานาชาแนลนะ สวัสดีค่ะ